มาแล้วครับ GEA สี่ห้าสามสาม นะครับ เดินทางล่องจากเมืองเอ่อเมืองพลขอนแก่นนะครับ ทีสามหนึ่งผ่านไปเมื่อสักพักเนี่ย ไม่ถึงห้านาทีนะฮะ รถจักรเปล่าก็วิ่งมาทางล่องนะครับ เดินมาจากราชสีมานะครับ ไปหนองคายนะครับ เพื่อไปสำรองในการใช้นะครับ โอ้ไปอย่างไวนะครับ รถเปล่า <laughs>